Say Lalisa love me.
คุณผู้ชมคะเหมือนเราจะเจอคู่แฝดสองคู่เข้าให้แล้วนะคะ แฝดสยามหนึ่งแล้วก็แฝด philippin ส์อีกหนึ่งค่ะ แต่ว่าต้องบอกว่ามีความคลั่งรักนะ lalisa นะทั้งสองเซตเลยทีเดียวนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ซ้ายมืออยู่แล้วลิสแชงนะคะ แม่หนูคู่หูที่เต้นนี่คือเหมือนท่าเดียวกันเป๊ะเหมือนคลอดออกมาพร้อมกันเลยทีเดียวนะ ถ้ามีลิสแชงก็ต้องมีขวามือค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสาวคนดังตัวท็อปของ philippin ส์เลยทีเดียวนะ นั่นก็คือลีฮานและมิเชลนั่นเองค่ะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยนะ เป็นทั้งดาราแล้วก็นางแบบของ philippin ส์เลยทีเดียวนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าจะจำไม่ผิดนะ ลีฮานลามอสเนี่ยนางแซ่บมากนะคะ เป็นนักแข่งรถด้วยทุกคน โอ้โห ทั้งสวยทั้งเก่งเลยทีเดียว แต่อันเนี้ยเราอาจจะไม่ได้คุ้นมากเนาะ ถ้าเราไม่ได้ตามทั้งวงการบันเทิงของ philippin ส์ใช่ไหม แล้วก็แบบว่า เอ่อ วงการมอเตอร์ของทาง philippin ส์ แต่ว่าคนนี้คุ้นแน่นะคะ แล้วเขาก็คลั่งรักหนูลิสของเรามากๆนะ นั่นก็คือแม่สาวคมเข้ม Michelle Dee นั่นเองค่ะ ที่หลายคนอาจจะแบบแอดคุ้นมากเลย คุ้นสิคะ ถ้าใครเพิ่งลุ้นนะ Miss Universe ไป ที่แบบว่า อื้อหือ คนไทยเข้ารอบไปแบบจับมือสองคนสุดท้ายแล้วเราก็ลุ้นสุดขีดจริงๆนะ ให้กับแอนโทใช่ไหม ต้องบอกว่าชีคนนี้แหละค่ะ คือเพื่อนสนิทของแอนโทเนียโพซิลเลยทีเดียวนะ จำได้หรือเปล่าตอนที่แอนเนี่ยผิดหวังนะ ก็ เราเกือบจะได้มงอ่ะ เออ แต่ว่าได้มิเชลเนี่ยเข้าไปกอดไปประโลมนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนประกวดตอนเก็บตัวเนี่ย สองคนนี้สนิทกันมาก ตัวติดกันหนึบเลยทีเดียวนะคะ เพราะ เออ ปกติเนี่ยไทยกับปินเนี่ยก็จะเป็นแบบคู่แข่งขาอ่อนนึกออกไหม เราก็จะส่งสาวงามไปฟาดกัน แล้วก็เป็นสองประเทศที่เชียร์มันสุดฤทธิ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะสามารถเข้ารอบลึกๆ เพราะว่าสาวงามเราสวยนะ philippin ส์นี่เขามีโรงเรียนผลิตนางงามกันเลยนะทุกคน แล้วเขาเอาจริงเอาจังมากนะ แต่สำหรับปีนี้ค่ะ เราได้เห็นภาพความรักความสามัคคีนะคะ ซึ่งพอทาง มิเชลเนี่ยเขาหลุดออกไปก่อนใช่ไหม แฟนนางงามปินค่ะ ก็เทมาแบบเชียร์แฟนนางงามไทยใช่ไหม มาเชียร์แอนโทเนียนะคะ ก็เลยยิ่งทำให้ปีนี้เห็นภาพความประทับใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแอดก็เพิ่งมารู้เนี่ยแหละว่าเออ Michelle Dee เนี่ยแอบเป็นแฟนคลับน้องลิสด้วยนะคะ แล้วก็จะเห็นเลยว่านี่ด้วยหรือเปล่าเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ปินเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ารักแล้วก็ผูกพันกับเรามากเลย นอกจากเรื่องของกระแสนางงามเนาะ ก็ต้องมีน้องลิซ่าเนี่ยแหละที่เป็นเหมือนทูตวัฒนธรรมนะคะ ใครๆก็รู้จักไทย หรือบางประเทศก็อยากจะเข้ามาทำความรู้จักว่าง่ายๆ เพราะว่าก็จะรู้จักว่า ไทยนี่เป็นบ้านลิซ่านะ อย่างนี้นะ ทุกคนก็แบบเอออยากเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นความน่ารักที่เอามาให้ดูว่าจริงๆเนี่ยเขาคลั่งรักน้องลิสมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะว่าเหมือนเขาเต้นเพลงนี้กันนะตั้งแต่เพลงของน้องลิสเนี่ยออกมาใหม่ๆเลย แต่ว่ากระแสเนี่ยมันเพิ่งมาเพราะว่านี่แหละมาก่อนมาซีกับทางแอนโทเนียบ้านเรานี่แหละนะคะ ก็เลยยิ่งย้ำชัดนะคะว่าน้องลิสของเรานี่แหละเป็นซุปเปอร์ไอดอลนะคะของผู้หญิงที่ strong แล้วก็สวยมากๆอยู่แล้วด้วย ก็เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันละค่ะ ต่างคนต่างสวยต่างคนต่างเก่งแบบนี้แล้วน้องก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลกจริงๆนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ